โอเคครับก็รวมเป็นสักขีพยานในการ
เตือเตือ
test ของดูเล็กกับมายาลาบนะครับ อันนี้เป็นการ test ภายใน clan นะครับผม ซึ่งก็ไม่ได้ test เข้า clan นะฮะ แต่เป็นการ test ออก clan ถ้าแพ้ก็
เฮ็ดออกแขน
โอ้โห
ออกนะฮะ ถ้าชนะก็อยู่ต่อนะ เรามาดู
การเทปประจำเดือนนะฮะ
เรามาดูชะตากรรมของดูเล็กกันนะฮะ ว่าเขาจะสามารถผ่านการ test ครั้งนี้ไปได้หรือไม่โห
เรามาเดิน
น้ำยำสีขาวขุ่น
บักง
โอื
อ counter attack นะ
้ย
กระสุนออกมาทั้งหมดสี่เม็ดนะฮะ
อ้าวมองไม่ทันว่ะ
ๆน้ำเยิ้มหน้าเลยอ่ะ
โนทรี
เอาแล้วหลุยได้ออกแคนแน่เลยวะ
ยำน้ำย
หลุยลาก่อนด้วย
ถ้าผมถ้าผมแพ้ห้าศูนย์พรุ่งนี้ผมบริจาคร้อยหนึ่ง
โอ้ห้าศูนย์
เอ้ยหนึ่งเอาห้าศูนย์ดิ เอาเงินเข้าแคนดิ
จัดไป
เฮ้ยเดี๋ยวกูบอกให้ไอ้ไอ้ห
เฮ้ยไม่ใคร
ำป๋าไปไหนอะป๋า
ลุยไอ้หลุยอยู่ยาว
เฮ้ยอย่าเพิ่งบอก
ไม่ใครวะ
แบมแบมไม่แบม
ช็อตช็อตเมื่อกี้
ทำไมมันหลุดหลุดวะ
ไอ้หลุยอยู่บ้านเว้ยหลุยอยู่บ้านเว้ยกำลังไปกลางเว้ยไปเอาไปเอาร้อยหนึ่งมา
ที่ฟ้ามัน
หนึ่งไปเอาร้อยหนึ่งมาอยู่กลางเว้ยอยู่กลางเว้ยอยู่กลางเว้ย
สงสารหลุยจัง
กำลังกำลังขึ้นออกมาแล้วเว้ยเอาไหมเอาไหมเอาไหมเอาเอาหลุยยิงแพงเอาเอาเอา
กระตุกว่ะ
หลุยหลุยระแวงหลุยระแวงเอา
เป็นไร
หลุย
หัวนิ่งหัวเลย
อ้าว
เช
อ้าว
ด มันต้องอย่างนี้สิ
มันต้องอย่างงี้ดิเว้ย
เออ
โอ้หนึ่งอะไรเนี่ย
สะดุ้งเลยยังไม่ได้เห็นหัวเลยกูตายแล้ว
เออ
หลุยถ้าแพ้นะบอกที่อยู่มันเลยจะไปหาที่เออ
เออ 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 counter attack นะจังหวะนี้ล่วงเลยหน้าทีมแอะแอะแฮ่
หลุยหลุยแพ้ห้าหนึ่งนะเอาที่อยู่มาเลยจะไปอะไรตัวถึงที่
อืม อ่ะแล้วไม่อยู่อ่ะเอาช่างมัน
อันนั้นนะ
เฮ้ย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 มีเสียงหลุดมาเล็กน้อยเฮ้ยเฮ้ยอืมเจ็บเราพอ
เอ้าติดเสาอีก
เอา โอ้โหมาจาก ที เอส แอล โอ้โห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 เคจ้าหมูโอ้โห
เอามา
หลุยไปดิหลุย
เสียงก็เต็มเต็ม
พี่หนึ่งทำไรอ่ะพี่หนึ่งทำไร
เคจำอยู่โอเคจำอยู่ โอ้โหเหลือสามสิบเอ็ดนะ
เอาน้ำมา
เฮ้ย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 ยืบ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 หนึ่ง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 เออ
จะเหลือน้อยแต่ไม่ยิงตัวนะฮะแต่ยิงหัว
เหลือเท่าไหร่อ่ะ
เหลือยี่สิบเจ็ดโอ้โหว่าทำไมปิงปิงเนี่ยตัวหลุย
แบะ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 
หลุยแพ้ออกแคนนะเว้ยหลุย เราไม่ออกจ่ายห้าพันทู อ่ะถือว่าขำอ้าวอ้าวหนักหนัก อ้าวหนักแล้ว ชิบหายแล้วกินอะไรมาเนี่ยเฮ้ย กี่หลุมเนี่ยเฮ้ย
<laughs>
หนักหนักหนัก อ๋อหนึ่งขอแม่นแม่นขอแม่นแม่นขอแม่นแม่นเออเออโอ้โห
โอ้ยมาตอนไหนวะ
เขาแอบอยู่เขาฟังเสียงอยู่
ตัว พัง
ตัวพังค่ะ
วิแต่ผมได้หนึ่งวินเลยนะ
โอ้
ไม่รู้อ่ะก็
ได้ตั้งหนึ่งวิน
ก็วินเดียวก็ต้องบอกที่อยู่มา
กูหนุมานขโมยว่ะ
ต้องบอกที่อยู่อ่ะเออ
User joined your channel.
โอ้ดุเดือดมากครับคู่นี้ เฮ้ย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 เออเออเออหลุยยังฟังเสียงได้อยู่นะฮะ
ลุยซัวเรส
ไอ้ซาซัวเลสความตายซาซัวเลส
User left your channel.
บึ้ม
อ้าวกลายเป็นเราโดนฆ่า
เฮ้ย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 จังหวะนี้ไหวพริบนะฮะไหวพริบไหวพริบนะฮะตัดสินใจยังไงครับหลังเป็นกีดขวางตัดสินใจเรียบร้อยนะเป็นฝ่ายหลุยเก็บสกอร์ไปได้
จำไว้จำไว้
จบจบแล้ว
มาแล้ว
โอ้โหพี่ยิงผมมาสี่วิน
ไปสกอร์ขึ้นมาแล้วได้ไปสามแล้วนะฮะ โอ้โห โอ้โห โอ้โหหลุยเอะใจนะฮะประสบการณ์จากการดูคนเทสนะฮะโดนบ่อยนะมุมนี้
สุดตูดนะ
อ๋อ นี่คือคนในแคลนสินะ
หนึ่งดันเลยหนึ่งหนึ่งดันเลยหนึ่งดันเลย ไอ้หลุยอยู่บีเว้ยหลุยบีเว้ยหลุยแอบอยู่เว้ยหลุยหลุยจะไปยาวเว้ยหนึ่งหนึ่งหลุยมาบีฟันแล้วเว้ยหนึ่งหนึ่งหลุยไปบีแล้วเว้ยบียาวเว้ยบีฟันแล้วเว้ยกำลังเข้าบีฟันแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยหลุยตายหลุยตายอุ้ยอุ้ยหลุยไม่กล้าออกหลุยไม่กล้าออกเฮ้ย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 โอ้โหโหหลุยหลุยหลุยต้องดีๆนะหลุยโอ้ย
<laughs>
เมื่อกี้ยิงไม่โดนไม่ใช่เหรอหลุยเมื่อกี้มึงเช็คไม่โดนไม่ใช่เหรอ
มันโดนมันมันสูงไปมันสูงไปมันสูงไปเมื่อกี้
แล้วทำไมมึงเอะใจตรงนี้วะ
ก็เห็นขำ
อ้าวเฮียหนึ่งแสดงว่ามึงถอยหลังชิดประตูเกินไปเว้ยเขาเห็นขาเอ้าระเบิดกูบักลงไปข้างล่างได้ไงเนี่ยชิบหาย
เออ
มันขำไม่ใช่เหรอไม่ใช่ขา
ไม่ไม่เลยเห็นพี่ไบร์ทขำอยู่เลยเลย
อ๋
เออใช่ใช่
อยู่ข้างหลัง
อหนึ่งเห็นไหม
ก็หมายถึงขำไม่ได้ขา
ไม่ใช่เพราะมึงหรอกเพราะกูเลยแหละเฮีย
ไบมึงก็เลย
แป๊บมันปิง
เพราะกูเลยแหละสัตว์แม่งเฮ้ย
เฮ้ย
แบะเอ
โอ้
อ counter attack นะฮะหลุยได้ยิงก่อนแต่ไม่ได้รับ
ย
counter attack นะสะบัดเข้ามานะแตกก่อนนะ
มาพี่ไบร์ทมาบ้าง
<laughs>
อ่ะจะยิงกับกูเหรอ
ไม่ให้พี่ไม่ให้พี่ไบร์ทยิงกับพี่หนึ่ง
ให้เอาสเปิร์มออกดิ
เฮ้ยบ้าจริงมา sample ขอน้ำเงินแล้วกัน sample sample
นี่ระดับพี่ไบร์ทมา
แปดต่อหนึ่ง
มา
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ามันมาทำไมอีกวะ
อ้าวไม่เป็นหัว
อ้าว
ไปแล้วครับสวัสดีครับทุกคน
เออ
สวัสดีครับ
User disconnected from your channel.
แล้วไอดอลผมอยู่ไหนเนี่ย
อ้าวไปไปไหนอ่ะ
ไหนแล้วกันอยู่เนี่ยนะ
ไหนอ่ะอ๋อ
เอาบอกว่าขอน้ำเงิน
เป็นไรแดงไปก่อน
ไม่เอาก็ไม่เอา
ดูก่อนดูก่อน
<laughs> ร้องไห้แล้วเมื่อกี้ลูกอมไง
อีฝาก
<laughs> ลูกอมไม่มี
เล่นกับมันอะไรก็เกิดขึ้นได้ทุกอย่างไอสัตว์เอ้ยฆ่าตัวให้หมดแล้ว
อ้าวแล้วใครเป็นคนยิง
เอ้า
อย่าบอกว่าพี่ดีมนะโอ้โห
เฮ้ยดิมี่เหรอ
อะไร
เอ้า
เอ้า
เฮ้ยเอาดิเอาดิ
อ้าว
อะไรวะ
มี่มาเอาดิมี่มาเอาดิมี่มาเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวเอาดิมี่มาหนึ่งหนึ่งชกไปแล้วเมื่อกี้คู่เมื่อกี้หนึ่งชกไปแล้วเขาเหนื่อยแล้วดิมี่มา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 
ฮะ อะไร อะไร มาไหน
มามาบวกเลยมามามาดิมี่เป็นคน test มาดิมี่เป็นคน
อะไรวะ
test
มันฆ่าตัวตายกันหมดเลยเห็นนี่
ฆ่าตัวตายแล้วแล้ว มาอีหนู โอ้เฟียยูบีฝัดรู้เลยแฟด
โดนไหม
โดน
ไม่โดนเลยไอ้โดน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 นี่
เรื่องโดนอ่ะ โอ้ my god
เรียบร้อยค่ะ
แต่ค่ะ
แต่ค่ะ
โบ๊ะเลยค่ะ
เงียบไว้จุ๊ๆไว้เดี๋ยวเขารู้
อะไรแหวะ
เดี๋ยวเขารู้ตำแหน่งเราหมดแน่ จะเล่นกับพี่ต้องหยุดหายใจ
เอ้ยดิฟังเพลงอยู่ว่ะ
เอาปิดเพลงเอาให้เวลาปิดเพลงให้เวลาปิดเพลงเอาเร็ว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 
เดี๋ยวหลุดนะ
ให้เวลาปิดเพลงก่อน
ปิดอยู่แป๊บหนึ่ง
อืม
พี่ไบร์ทรีบเดินเลย
แม่งก็ไม่ได้ช่วยอะไรอ่ะ
มันอยู่หลังพี่ไบร์ทอะ
โอ้โหเสียงวางระเบิดนี่แบบโคตรแน่นอะ
ลงมานี่ตายอย่างเดียวนะ
บอกเลยว่าไม่ได้ยินเสียงห่าอะไรเลย
ผมจะไม่บอกนะฮะว่าพี่ไบร์ทไปยาว
อ๋อเหรอ
อืม บอกไปเลยเพราะเจ้าก็บอกไปก็เท่านั้นแหละมันก็จะเข้าแผนเราที่เราวางเอาไว้เนี่ยเดินเลยไม่หันด้วยเนี่ย
ผมจะไม่บอกว่าพี่ไบร์ทผมจะไม่บอกว่าพี่ไบร์ทอยู่หลุม
อืม อืม
บอกได้ป่ะบอกได้ป่ะ
Bomb has been planted.
ยิงล่อไว้ไม่ให้มันเอามันไม่กล้าเข้ามาหรอกเดี๋ยวมันก็ต้องหนีไปทางสั้น
อะไรวะ
เราวางแผนเอาไว้แล้วฮ่าฮ่า
แล้วถ้าดีไม่ออกไปเลยอ่ะ
กลัว
อืมออกมาสิ
เอาต้องออกเหรอ
อืมใช่เราวางแผนไว้แล้ว
<laughs> โอ้ยโดนน่ะ
พี่ดีมไปหลบบันไดก่อน
บันไดไหนพี่ดิมมาลงบันไดนี้ปะวะ
อะไรวะ
<laughs> ไปอย่างไว
ไป เล่นอะไรวะ รังแคหมายเลย
ตีกันแล้วตีกันแล้ว
Exploded.
อย่าอย่าเฮ้ย
แมตช์พิเศษ กติกาพิเศษ ระเบิดแตก โดนแล้ว
จบจบแล้วจบแล้วระเบิดแตก
ยัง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 ไม่จบไม่จบกรณีไม่จบนะต้องเทสต่อจนหมดสิ้น จนหมดสิ้นอายุขัยกันไปนะฮะ
เฮ้ยน่าเขาไปอยู่อันนั้นไม่ใช้
กระสุนหมดแล้ว
ไอ้ร้านเมื่อกี้ที่ใช้อะไรลาไป
โอ้
กล่องฟ้าของฟ้า เอาเลย
โอ้ยเสียงโคตรแน่น
Headshot.
เอ๊ะอะไรเนาะ เอ๊ะอะไรเนาะหน้าขาวๆเนี่ย
ไม่ต้องแทงไม่ต้องแทงไม่มีการพนันเว้ย
เฮ้ยต่อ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 ครึ่งควบลูกได้นะต่อได้ต่อได้
น้ำมันโทหน้าขาว <laughs> เริ่มไม่ดีแล้วเริ่มไม่ดีแล้ว
ชิบหายแล้วผมไม่ตายทำไงดี
สองร้อย
หาทางหาทาง
เอาถังอยู่ไหน
ถังยัง
ถังเออะถังเออะ
โอ้โคตรไกลเลย
มึงอยู่บีมันก็โดดลงมาที่พื้นสีแสด
อ้าวรู้ได้ไงอ่ะว่าอยู่บี
รู้สิ
เออ
ฮะ
รู้สิง่ายๆจิตวิทยา
ได้ไงอ่ะ
พี่ดิมจิตวิทยา
ไพโคโลจีเบื้องต้นหน่อย โอ้ยชิบหายทำเสียงหลุด
เสียงใครหลุดไม่ไม่ต้องย่องก็ได้เล่นกับดีมอ่ะ
เออไม่ได้ไม่ได้ เฮ้ยจะเอานัดเดียวโถเอ้ย
โอ้ยหน้าหน้ากากหลุดปะ
ระเบิดไม่ปาด้วยดูดิเก่งมาละ
เห็นสทีน
เล่นอะไรวะ
เห็นสทีนข้างหน้าสทีนอ่ะ
ดิมยิงขามันดิยิงขามันดิ
อยู่ไหนวะขามัน
อืม เมื่อกี้บอกเห็นสทีนสทีน
โอ้โหนัดเดียวไม่พัง ไอ้นัดเดียวไม่โดนโถเอ้ยไม่น่าเลย
ใครแทงห้าศูนย์นะ
ไอ้แทงไปห้าศูนย์นะ
ไม่ไม่ เมื่อกี้เมื่อกี้จะเล็งจะเล็งนัดเดียว
เอามาห้าสิบทู
พลาดเอง
โอ้โหอยากฆ่าผมเลยค่ะ
เอ้ยดิมี่อยู่สั้น
รู้ได้ไงวะ
อยู่สั้นเมื่อกี้ได้กิน
จุงเบย
กลิ่นมันรอดทางไหนเนี่ย
เอ้ เดี๋ยวจะมีดล่อนใส่หัวจริงๆเลยล่ะ
เหมือนเล่นซ่อนแอบอยู่เลยอ่ะ
อุ้ยจบนี่อยากเล่นกับพี่ไบร์ทมั้งอ่ะ
เออกูเล่นกูจะมาทีเยอะ
อย่าเล่นกับไบร์ทเลย ไม่เล่นกับดีแบบไม่ต้องใช้เว้ย
ใช่ เวลาจะไปลอบฆ่าใครเนี่ยไม่ต้องค่อยๆไปเงียบๆช้าๆช้า
มาและรู้แล้ว
พี่ใบใช้มีดเลย
เขาบอกแล้วว่าฟังเสียงไม่เป็นปะโธ่
พี่ไบร์ทจะเอาปืนนี้จริงดิ
อ่ะปืนนี้ก็ได้
มันจะไม่เถื่อนไปเหรอพี่
ไอ้
ไม่เป็นไรหรอกเลย
ย
ติดติด
โอ้ ย ช้ำใจแป๊บ
โอ้ขวัญได้ขวัญมา
วัน
ผ่อนเลยผ่อนมา
มันมา
ตกใจอ่ะ ร้องไห้แล้ว
บอกหลุดเฉยเลย
จะร้องไห้แล้ว
เอาแล้วเขาเห็นแล้ว
ยิงไม่ทัน
ตก ดังอึกไปเมื่อกี้ ว้าย
มันลงมาจากฟันกูเฉยเลยเฮ้ย ไม่ยุติธรรม เมื่อกี้มั่วนี่หว่าเมื่อกี้ไม่เดี๋ยวนะเมื่อกี้มันฟันไปทางข้างหน้าแล้วแล้วมันก็หันมาโดนกูเฉยเลย
เมื่อกี้เห็นใต้กระโปรงเว้ย พวกไปหนึ่งอย่าพวกไปหนึ่งอย่าพวก
แม่งเอ้ยกูสาแอบอย่างมิดเลย
เมื่อกี้เห็นกระโปรงด้วยแหละเห็นใต้กระโปรงด้วยแหละ
แล้วยิงไม่ไปหมวกก็หลุดนะเว้ย เดี๋ยวเอามีดมาขอแก้มือ เฮ้ยบีเหรอ บีกล่องเอ๊ะมันมันได้กลิ่นอยู่ลางๆ
เอาละครับจังหวะนี้ภูเก็ตเชียงใหม่
จมูกไม่ดีแล้วล่ะพี่ไบร์ทได้กลิ่นลางๆเฮ้ยเริ่มดีแล้วเริ่มดีขึ้น อย่า
บายจ๋า
ไอ้
อ้าวใครแทงเอาไว้ห้าศูนย์จ่ายเงินด้วยร้อยห้าสิบทู ตาละห้าสิบ
เจ้ามีดแทงให้ได้เลยเนี่ย มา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 
ไม่หรือเอาคืนเหรอ
อ่า
อู้
โอโมชิโรย
เห็นแล้วอ่ะ Oh my god Oh my god
ยิงขู่ก่อนยิงขู่ก่อน
เฮ้ย
เห็น
อ้าวดิมมี่มึน
เอ้า
พี่ดีมไปไหน
มัน
เหลือเลือดประมาณสี่สิบนิดๆเหลือเท่าไหร่
เฮ้ยกระตุกกระตุกกระตุก
เหลือเรื่องประมาณเท่าไหร่นะพี่ไบร์ท
สี่สิบนิด
อะไร
Bomb has been planted.
ไปแม่งมั่วอีกอะ
ๆ
โอ้ยกระตุกอ่ะ
ผมจะไม่ขายพี่ดีม
เฮ้ยเฮีย
เฮ้ยกระตุกอ่ะ ไปไปไหนละ
เหลือเลือดเท่ากัน
อ้ายชิต้
โอ
ไม่โดนเลย
โอ้กระตุก โอ้ my god กระตุก
เฮ้ย
ตอนสุดท้ายเล่นมีดเหรอพี่ไบร์ท
เจ้ามีดให้มันโดนไง <laughs> คือถ้าเจ้าตั้งแต่
เล่นมีดไปเลยดิ
Bomb defused.
แรกๆแล้วคือถ้ากูไม่เอามีดกูได้ไปเลย <laughs> เจ้านัดเดียวบ้างเจ้ามีดบ้าง
Mission fail.
ดิมี่หนูตีขึ้นมาแล้ว นะ
All right, let's move out.
หนูเก่ง
อืม
Headshot.
หนูตายไปแล้วก่อนเลยค่ะ <laughs> เสียงหนูหลุดอะ <laughs> เฮ้ยอ๋อนึกว่ามีมีคนนึกว่ามีด่านสอง
Red team win.
<laughs> เฮ้ยหนูเก่งอะโพอะ
โอ้ยจะบอกจริงๆตอนตอนตอนปามีดมาโคตรตกใจอ่ะ
แล้วเดี๋ยวมาบ้าง
ปลาทีแรกปลาทีแรกมันติดเหล็กรีบปลาไปหน่อยกลัวจะเห็น
ใจมากอ่ะ
ปลาอีกรอบนึงฟึกหมวกหลุด <laughs> เป็นไงบ้างครับอารมณ์ตอนนั้น
โคตรตกใจ
ขวัญเอ้ยขวัญมา
สะดุ้งอะ
หลุยเอาเปล่ามึงจะเอาเปล่า
มาพี่ไบร์ทมาฝั่งนี้มา
มามา มา มาแมทแถม แมทแถม
เอ้าอะไรมันเด้ง
Come on
พี่ไบร์ทจะอ่านกระชับมิตรไหมพี่ไบร์ท
เดี๋ยวเริ่มขี้เกียจแล้วหลุยเอาเท่าไหร่ดีเอาสกอร์เท่าไหร่ดีหลุย
ห้าศูนย์
ไม่รู้อะตั้งตั้งใจจะเอามีดแทงหลุยให้ได้ตัวหนึ่ง
ไบร์ทคน ยูทยูทรอกระชับมิตรนั่นน่ะ
เอา
ยุทธเหรองั้นเดี๋ยวรอบนี้ก่อนบอกบอกยุทธก่อนว่าจบรอบนี้เดี๋ยวไปชับมิด
เออ
จำไปด้วย เต็งเบื่อเบื่อ
เสียดายอะดิม มี่เมื่อกี้เนี้ย
User was moved to your
พี่ไบร์ท
คือแบบดิมมี่แม่งกระโดดลงมาแบบอยู่บนหัวแล้วแบบโลก
โอ้ โห
พี่ไบร์ท
มาฟันหันมาฟันอะว่าไงเตอร์
ทำอะไรกันนะพี่
ไบขาก
กำลังกูกำลัง test คนอยู่ test ไอ้หลุยอยู่
พี่ คือเมื่อวานยังไม่จบเลยห้าห้าพี่ไบร์ท
ว่าเจอ
ทำไมอะ
User joined
เปล่า
ต่อวะพี่
your channel.
เออช่างมันช่างมันเดี๋ยว เดี๋ยวเงียบก่อนนี่ก่อนนี่ก่อนใช้สมาธิใช้สมาธิสูงมากวะนึงหลุยมันจะตายแบบ
User joined your channel.
ไหน
User left your channel.
มันจะอย่างกูมันต้องคานเว้ยหลุยมึงจะวิ่งมึงจะเดินไม่ได้เว้ยมึงต้องคานเว้ยหลุย
ยังไงก็ได้พี่
<laughs>
User joined your channel.
ใครเขาเข้าออกออก เอาปล่อยเอาไว้ใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ย แตก <laughs> หัวเราะกันอย่างสนุกสนาน
User left your channel. Wake up.
สะใจกันเลยทีเดียว
เฮ้ยหลุยเนาะ เฮ้ย
นี่น้องหนึ่งก็ไปหลุยอยู่เหรอ
เออ กำลังรังแกหลุยอยู่
<laughs>
โดนไปคนละนัดคนละนัดสองเม็ด <laughs> เฮ้ยหลุย
User in your channel timed out.
ไม่เข็ดเหรอหลุย
มิวมูพี่นี่มิว
หลุยไม่เข็ดเหรอหลุย
User was moved out of your channel.
กดพี่ไว้กด
เอะเอะเอะเคจัมเคจัม
อุ้ยเมื่อกี้บอกให้กดไม่กด
หลุยไม่เข็ดเหรอหลุย
โอ้ยไม่โดน
หลุย
ทีเดียวตายใช่ไหม มีดยิงทีเดียวตายอ่ะ หรือโลกอีกแล้ว กระโดดไปโดดมา
โอ้โห
<laughs> หลุย
พี่บายต้องเจอปืนนี้
เอามาเอาปืนอะไรก็มาเอามา
แล้วพี่จะอึ้ง
ระเบิดมันไม่ชอบตายอ่ะเดี๋ยวมีถังเลยเหรอ โอ้ปืนโคตรโหดเลยพี่หลุย
เบื่อคนย่องจริงเลย
โอ้โหพี่หลุยเห็นบ้ามีน่ะ
อ๋อแสดงเข้ามาบีสิ่งที่เห็นรู้แล้วว่ามันอยู่ตรงไหน
พี่ไบร์ท พี่หลุยไม่เห็นเหรอ พี่หลุยไม่เห็นจริงเหรอ
อ่ะเอาไปหนึ่งเม็ด
เห็นแล้วแต่มันหนีไม่ได้
ได้ระวังล่อไว้สองเม็ดมันหนีไม่ได้
<laughs>
อ่ะหลุยจะมุมนั้นก็ได้นะหลุยนะ
ของสามเลยพี่ไบร์ทอ่ะ
User joined your channel.
นึกว่าจะมุดเข้ามา โถ
User left your channel. User joined your channel.
อ้ำ
User joined your channel.
เฮ้ยใครวะ
เฮ้ย ใครเข้าออกห้องวันนี้เสียสมาธิกันหมดเลยนะ
รอบยิงใช่ไหม
เนี่ยพี่พาพี่หลุยมาเล่นกับผมก็ได้เนี่ยกดดันดีพี่
เงียบก่อนดี
User joined your channel.
มาแล้วมาแล้วมาแล้วดัก
User joined your channel.
ใครสอนให้มึงเปลี่ยนแม็กให้กูเห็น
โอ้โห
โอ้เปลี่ยนแม็กกันต่อหน้าต่อตาเลย
User joined your channel.
มีดยิงไม่ตายอีก
User joined your channel. User left your channel.
เดี๋ยวนะอีก ทีนะ
User joined your channel.
อีกทีนะกูแบนนะ
เห็นเบล
เห็นแบล
หา
ตา
แล้วทำ
ฟรีไฟก่อนอยู่
พี่หลุยเป็น
ไง
ไหนวะ
จี เอส ไอ แอล เหรอ
รู้แล้วว่าใคร
เห็นแบลแล้วทำไง เห็นแบลทำไงเห็นแล้วต้องมาโม
แล้วทำไง
มอบเจ็บนะ
อืมมุมมหัศจรรย์ตรงนี้เลยเนี่ย คือมุมมหัศจรรย์ที่หลุยได้พบกัน
ใช่เหรอ
เอิ่ม
ผมลูกปืน
มึงบรรลุเลยมึงโผล่มามึงบว้า I believe on
Flash out อุ้ย
มามามาไปล่าดีกว่าไปล่าดีกว่า เฮ้ยหูรอดหลังขวา
พี่ไบร์ทมันพี่หลุยเหลือร้อยสิบแปดนะ
ไม่เป็นไร หาใช่ปัญหาของข้าไม่โอ้โห กระโดดตัดสินใจลงมาเลยเว้ย
สงสัยจะเป็นปัญหาแล้วล่ะ
มึงกล้าลงมุมนี้เลยเหรอหลุย <laughs> ยอมสละเลือดมาเอาเลยเหรอ น้อยคนนะที่จะตัดสินใจแบบนี้ได้เด็ดขาดแน่วแน่เหลือเกิน
มันคุ้ม
ค่อนข้างจะ
ตัวผมเหนียวเหมือนชื่อเลยพี่
ฮะโอ้โหพี่หลุยกล้าพูดวะ
เดี๋ยวนะ
เหนียวเหมือนชื่อ
เอ้ยเสียง อาร์ พี ดี มันไปกลางนี่หว่ามันก็ต้องขึ้นห้องไม้ดิใช่ป่ะตามสเต็ป ไม่รู้แค่สันนิษฐาน โคนันคุง มันไม่ใช่ อาร์ พี ดีแสดงว่าเมื่อกี้ไอ้นู่นเล่น
โอ้
อาร์ พี ดี แน่แน่แน่
ใช่
<laughs> วิธีก็คืออ้าวระเบิดควันกูอยู่ไหนเนี่ยชิบหาย
User left your channel.
เอาวะหลุย กูว่ากูจะไม่ยิงให้มันโดนแล้วนะหลุย
User joined your channel.
โห ใครมันเข้าเข้าออกห้องวะเดี๋ยวก่อนกูสักขึ้นแล้วปี๊ดแล้ว เหี้ยเมื่อกี้นี้ทิ้งแล้ว เล็บเล็บมุบมุบนั่นแหละชิบหาย
เล็บเล็บมุมมุม
ไอ้หลุยอยู่สั้นไอ้ฟาด ไอ้หลุยอยู่สั้น
อ้าวครั้งนี้อยู่ไหน
มึงอยู่สั้นกูรู้ไอ้เหี้ยมามอบ อยู่ตรง L น่ะไม่ต้องเดินลงไปหรอกกูรู้ขึ้นมาแล้วมาขึ้นมา แน่
พี่หนุ่ยต้องงงเว้ย
เนี่ยจะขึ้นก็ขึ้นนี่ตรงบันไดอ่ะ แน่แน่ ยิงแฮกทำไมคนละมุมกัน อีกสองก้าวก็เจอกันแล้ว
ไหนบอกคนละมุม
<laughs> ก็หลอกไงจิตวิทยารู้จักเปล่า
<laughs>
<laughs> เอา
นี่ก็เชื่อง่ายจังเลย
เหมือนมึงอะแบม
<laughs> ใช่
หลุยการที่หลุยมาข้างล่างมันไม่ทำให้หลุยรอดนะหลุย
โอ้โห
หลุยมีทางอยู่ทางเดียวนะคือหลุยต้องขึ้นมานะหลุยจะตัดกลางก็ไม่ได้นะเราส่องรอไว้แล้วนะหลุย บิวบิว
ไม่โดน
ตัดสินใจได้ดีตัดสินใจได้ดี แน่แน่เจ้าเหรอเจ้าอ่ะ
ฟังเสียงหัวเราะ
บ้าจริง รู้สึกว่าเราวางแผนพลาดไปหน่อย
เฮ้ยเอาหวังเอาหวังขโมยถังงูแล้วและและและ ถังถังงูเอาหวังถังงู
เฮ้ยมึงรอหลุยมึงรอให้เพื่อนตายก่อนแล้วค่อยนั่นดิ เอออย่างเงี้ยค่อยเริ่มเล่นค่อยโอเคหน่อย แน่อยู่ยาวชัดเจน ไม่ต้องเซฟไม่ต้องอะไรมาก รู้ด้วยตาเนื้อกูเลยนะ จะวัดยาวเหรอหลุย
ไปเทมเพิล
อาจารย์เอ๋อาจารย์เอ๋ เฮ้อ อย่าคิดว่าปาระเบิดแล้วจะโยกมาสั้นได้นะ
โอ้โห
แม่ แน่อยู่ยาวก็ไม่บอก
ยิงให้เขารู้ทำไมวะไม่รู้
User disconnected from your channel.
เจ็บมิฮะเจ็บเลยมิฮะเจ็บเป็ดปุดเลยฮะ
ไม่โดน
แฮ่เคจำแฮ่ <laughs> แฮ่ <laughs> โดนอีกหนึ่งนัด damage น้อยจงเบย
Helmet protection.
<laughs>
อุตรา
หมดเตรีย
มากระชับมิตร
สะใจไม่หลุย ไปกระชับมิตรแล้วบ๊ายบายจบเพียงเท่านี้